ปากว่าตาขยิบ เตตะวันฟาดการเมืองที่ดีไม่ใช่การเมืองที่เหลี่ยมจัด ปากว่าตาขยิบ ไม่ต้องมาทำซับซ้อนมันไม่ได้ดูฉลาดมันดูขี้โกง กลายเป็นกระแสร้อนแรงที่โลกโซเชียลมีการพูดถึงอย่างมากมายสำหรับเรื่องของการเมืองหลังมีการโหวตนายกรรัฐมนตรีในสภาซึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังเตตะวันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องของการเมืองเช่นกัน โดยเตตะวันได้ออกมาทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็แค่เลือกตั้งยอมรับผลให้ผู้ชนะทำงานรอดูผลงานครบวาระเลือกใหม่ไม่ต้องมาทำซับซ้อนมันไม่ได้ดูฉลาดมันดูขี้โกงถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าน่าอายหลายๆประเทศที่เขาเอาเงินและเวลาไปพัฒนาชาติความเป็นอยู่ทรัพยากรธรรมชาติและมนุษย์แทนที่จะมาปลักดักดานกับการต่อสู้ทางการเมืองที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยการเมืองที่ดีไม่ใช่การเมืองที่เหลี่ยมจัดเม็ดเยอะฉลาดแกมโกงปากว่าตาขยิบแต่เป็นการเมืองที่ตรงไปตรงมารับใช้ส่วนรวมและเคารพสมาชิกส่วนใหญ่ของแผ่นดินอย่างแท้จริง